ไม่เอาใหม่ ค่ะสวัสดีค่ะ PhingPhing จะมาเล่นอะไรคะวันนี้
รถไฟล็อกล้อ
เอารถไฟรถยกล้อเหรออ้าวมันยกยังไงอะลูก
พี่พิงจะเปิดให้ดู
เอามันยกได้ด้วยเหรอ
นะ
นะฮะ อ๋ออย่างนั้นเหรอไหนไหนไหนดูซิดูซิไหนรถไฟยกล้อเป็นไง ไหนไหนมันยกล้อไงลูก อ๋อเหรอ โอ้จริงๆด้วยมันยกล้อ <laughs> ทำไมมันยกล้ออะลูก โอ้รถไฟยกล้อท่านผู้ชม ดูสิปกติไม่เคยเห็นรถไฟยกล้อเคยเห็นแต่มอเตอร์ไซค์ยกล้อนะ ใช่ไหมลูก
อะไรเนี่ย
อ่ะมันเป็นไรคะดูซิ
หนึ่ง สอง สาม
โอ้โหโอ้โหมันยกล้อจริงๆด้วยโอ้มันยกล้อโอ้ทำไมมันยกล้อ รถไฟยกล้อ โอ้หาที่ไหนได้เนี่ยมีในประเทศไทยเนี่ย รถไฟยกล้อท่านผู้ชม โอ้โหอ้าวหยุดเดี๋ยวพอดูสิ
ไม่ได้รถเอามือ
รถไฟเด็กเล่นของเด็กเล่นมันจะมีสวิตช์เปิดปิดด้านหลังใช่ไหมลูกปกติมันมีตู้ของมันด้วยนะ 2-3 ตู้มันไปไหน เนี่ยมันมีตัวพ่วงด้วยด้านท้ายเนี่ยมันมีตัวพ่วงด้วยเนี่ย ใส่ถ่านหนึ่งก้อนใส่ถ่านหนึ่งก้อนไหนเปิดยังไงคะลูกถึงเปิดยังไง
พิงจะเปิดให้ดู
ไหนเปิดยังไงเปิดยังไง กดสวิตช์ตรงนั้นเหรอโอเค อ้าวนี่ไงมันไปแล้วมันไม่ยกแล้วเนี่ยมันไปแล้วเนี่ยมันไปแล้วมันไม่ยกแล้วนั่น ไปยังไปยังเอายกแล้ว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 
ทำไมมันยก
ทำไมมันยกล้ออะลูก
พิงยกมันขึ้นแล้วมันจะยก้เอง
โอ มันเด้งใหญ่เลยมันเด้งใหญ่เลยพี่น้องอ้าวมันไปแล้ว ดูซิดูซิ โอ้เอามันเอาจริงด้วยเนี่ยมันจริงๆนะเนี่ยเอ้า มันยกล้อจริงนะเอายกทีด้วยยกทีด้วย โอ้โหอารมณ์ไหนเนี่ย อ้าวไปหาจริงๆแล้ว โอ้จริงๆไปทำยังไงรถไฟมันโดดได้อะลูก มันเป็นอะไรอะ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 
เป็น นี้
มันเป็นอะไรมันโดดได้อะ แดงฉันคือรถไฟปูนปู
อยู่ไกลๆ